ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ทุกท่านครับผมครับ แรงนี่เพิ่นซะหน่อยสิมา ทดลองยิงหนังสติ๊กให้พี่น้องเบิ่งครับผมเป็น ครับเป็นรุ่นนี้ครับผมพี่น้องครับแล้วก็ที่เป็นยิงลูกดินนะพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ ยิงลูกดินครับผมลูกดินเล็กๆนี่ลูกดิน8 มิลตัวนี้ ครับผมและลูกที่แถมไปน้ำชุดนี่แหละครับผมครับพี่น้องสนใจหนังสติ๊กอยากไป ได้ไปยิงเล่นยิง ไล่นกไล่หนูไล่แมวที่ก็ โทรสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้170 บาทพร้อมส่งพี่น้องมีลูกแถมไป1ถุงครับผม อ่ะเราจะยิงให้เบิ่ง2อย่างครับผมพี่น้อง มียางสั้นกับยางยาวเด้อ ยางสั้นนี่จะเป็นยางที่แถมไปเด้อพี่น้องเด้อครับผม2ชุดแล้วก็ถ้าอยากได้ยางยาวก็พี่น้องก็ซื้อเพิ่มครับผม ครับยางที่มาจากโรงงานที่เป็นยางสั้นครับผมพี่น้องถ้า ซื้อเอากะสิพญายเสน้อยกะสิมัดให้ตัวนี้ครับผมพี่น้อง อ่ะลองยิงกันเบิ่งครับผม เป้าอีกซึ่งพี่น้องเด้อทั้งหลังไปเด้อเป้าเดี๋ยว <coughs> ระยะยิงกับประมาณเก้าละพี่น้อง ถ้ายิงก็สิมีอยู่ท้องซาครับผมพี่น้อง ถ้ายิงแบบ90องศาครับผมประมาณนี้ แล้วก็ถ้ายิงแบบ45ครับผมพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม <coughs> ครับนัดแรกถือก็พี่น้อง ก็ยิงดีอยู่ครับผมลูกดินก็ได้ครับผมแต่ว่ามันจะ เบากว่าลูกเล็กจักหน่อยก็ เน้นยิงไกลประมาณ <coughs> 10 เมตรบ่เกิน15 เมตรครับผม ครับ แต่ว่าถ้าลูก เล็กก็ยิงได้ไกลอยู่ครับผม15 เมตรนี่ก็ หวังผลได้15 เมตร20 เมตรครับผม50 เมตรเพราะฉะนั้นก็ เคยยิงได้กินมาอยู่ครับผมพี่น้องก็ ฝึกเอาครับผมพี่น้อง การยิงก็สิมีถึกแด่บ่ถึกแด่ครับบ่มีผู้ใดเก่งเดินกันครับผมพี่น้อง ถ้าเขาฝึกก็สิ ยิงได้ครับผมพี่น้องครับ เวลาจับก็จับง่ายๆครับผมพี่น้อง ครับจับเขาก็จับแบบนี้ก่อนนี่มันมีร่องให้จับอยู่ ก็จับ มันจะกระชับมือดีครับผมถ้ายิง45ก็ยิงแบบนี้ยิง90ก็ยิงแบบนี้180แบบนี้ครับผมพี่น้องแต่ว่า180เพิ่นยังบ่ถนัดครับผม อ่ะลองเบิ่ง ครับผม มานี้สิลองยิง45พี่น้องฟังเบิ่งครับผมพี่น้อง รอดนัดแรกรอดพี่น้อง เรียบร้อยครับผมพี่น้อง พี่น้องสนใจหนังสติ๊กก็ สอบถามเข้ามาครับผมมี หลาย อยู่ครับตอน เอามายิงยางสั้นนะพี่น้องเด้อยางสั้นก็ยิงคือกันแหละครับผมพี่น้องเดี๋ยวเขาตั้งเขาถนัดยิงได้คือกันครับผมนี่ยางสั้นตัวนี้15 เส้นครับผม อย่างโรงงานตัดมา15 เส้นแล้วก็สิ ยิงก็ยิงแบบเดียวกันแหละครับพี่น้องมันดึงได้สั้น ถ้าสั้นก็แห้งคือเก่าครับผมพี่น้อง ตามที่ยิงเบิ่งมาเนี่ย ยาวกับแห้งอีกแบบนึง สั้นกับแห้งอีกแบบนึงแห้งคือกันครับผมพี่น้อง หลอดเด้อ นัดแรกยางสั้นหลอดครับผมพี่น้อง ครับผม นัดที่สองถือครับผม ถ้าพี่น้อง ซ้อมยิงเบิ่งก็ มันก็เป็นทีละครับก็ถือแน่ว่าถือแน่ทีละมันก็ นัดได้ถือก็คือเขาได้กินละเขาไปล่าก็ได้ เขาเคยยิงมันก็จิ เล่งมือละครับผมพี่น้อง ยิง45เบิ่งครับตัวนี้ ครับเรียบร้อย เราพอได้สน่อยเร่งแบบใด เอาเป็นคลิปหน้าเนาะ ครับ ฝากพี่น้องสำหรับนี้ครับผมสำหรับ การยิงแบบลูกดินนะพี่น้องแนะนำการยิงแบบลูกดินครับผมพี่น้องครับ พี่น้องสนใจหนังสติ๊กก็โทรสอบถามเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีหลายครับผมพี่น้อง ขายได้ทุกมืออยู่ครับตัวนี้ครับผมขายดีอยู่ครับผมพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามานะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม